มาเจเพิ่งไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่เสร็จนะคะ ฮัลโหลฮัลโหล งวดนี้ งวดนี้อะไรเดียแต่ว่าเจ๊อาจจะไปขอพี่สาวนะแต่ว่า ไม่รู้ว่าเขาจะให้จับปิงปองหน้าพี่สาวไหมเดี๋ยวลองไปถามพี่ที่เป็นเจ้าของก่อน นะคะแต่ว่าตั้งใจจะไปไหว้อยู่แล้วแล้วก็อยากไปขอโชคด้วยกับพี่สาวนะคะที่เป็นที่เป็นรูปต้นท่อนไม้ที่เป็นรูปผู้หญิงอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วฝากหูฝนตกหนักมากเจ๊เนี่ยคือเปียกหมดเลยนะคะมาไหว้พ่อแต่คิดซะว่าพ่อให้น้ำมนต์รดน้ำมนต์ให้ นะคะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเจ๊อาจะไปลองทุกคนจับจับเราสามารถจับปิงปองตรงตรงพี่สาวได้ปะ แต่เดี๋ยวไปเจ๊จะไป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 ถามพี่เขาพี่เอกชื่อพี่เอกเนาะที่เป็นเจ้าของที่เป็น เจ้าของที่ตรงนั้นนะคะที่เป็นแบบ นะคะก็คือจะไปขอโชคด้วยแล้วก็ตั้งใจจะไปไหว้พี่สาวด้วยแล้วก็ขอโชคมาให้ เอฟ ซี ด้วยก็คือไม่ได้คาดหวังว่า จะเข้าหรือไม่เข้าเพราะมันเป็นแค่แนวทางเนาะแต่ว่าไปแบบ ไปแบบว่าเออไหนๆแล้วก็ไปแล้วอะเนาะเออก็เลยแบบอยากจะขอ ขอโชคสักหน่อยเพราะเราก็เป็นเจ้าแม่ให้หวยเนาะเออ เราจะไปไหว้เราจะแบบว่าไปไหว้เฉยๆก็ไม่ได้เนาะ เราเป็นเจ้าแม่ให้หวยให้ตัวเลขเราก็เออขอขอโชคแบบไปเขย่าปิงปองหน้าพี่สาวหน่อยกรุบกรุบกริบกริบ อ่ะขอคนละหนึ่งแชร์นะคะ เจ๊ฝันหรือยังยังไม่ฝันค่ะอ่ะกดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนบอกมาจากไลฟ์สดเจ้นุ๊กวันนี้หุ้นบ่ายปังมากเจาะเข้าวันนี้หุ้นปังอยู่นะอ่ะลิงก์ด้านล่างค่ะกดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อน จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพื่อนๆบอกว่ามาจากไลฟ์สดเจ้นุ๊กตอนนี้เลยค่ะใครจะเอาแนวทางรัฐบาลไทยเข้าไปเอาที่ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันวันที่ยี่สิบสามนี้ใครอยู่แถว เรียบด่วน ใครอยู่แถวเรียบด่วนนะ มาเจอเจได้นะแต่เจคิดว่าคนน่าจะเยอะพอเจไปวันเสาร์อ่ะ เจคิดว่าคนเยอะแน่นอน เจคิดว่าคนเยอะแน่นอนนะคะคนน่าจะแน่นแน่นพี่สาวเลยนะคะแต่ก็อ่ะ ไม่เป็นไรเพราะว่า ตั้งใจจะไปไปไหว้พี่สาวแล้วก็ไปขอโชคลาภด้วย ก็บอกอยู่ว่าที่ไหนแบบ ทุกคนบอกเจ๊ไม่ได้เลยถ้าเจ๊ไปได้เจ๊จะไปให้เพราะว่าหลายคนแบบอุ๊ยเจ้นุ๊กลองไปตรงนี้ไหมลองไปตรงนี้ไหมคะอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะทุกคนกดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนค่ะ นะคะใครจะเข้ากลุ่มฟรีกลุ่ม วี ไอ พี ไม่เก็บตังค์ไม่เสียตังค์นะคะลิงก์ด้านล่างตอนนี้ได้เลยจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนเข้ากลุ่มฟรีห้องฟรีแนวทางฟรีไม่เสียตังค์ไม่เก็บตังค์งวดนี้นะคะเจ๊ขอฝากเลขหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งลอตเตอรี่คนละหนึ่งใบนะคะ นะคะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งขอฝากเลขนี้ไว้ด้วย สี่หนึ่งเก้า สี่เก้าหนึ่ง เจ๊ไปหาพี่สาวได้ค่ะเจ๊ได้อยู่แล้ว ระวังเพจปลอมนะ นะคะฝากหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งไว้ด้วยนะลอตเตอรี่ใครหาซื้อได้ซื้อเด้อฝากหนึ่งเก้ากับเก้าหนึ่ง สี่หนึ่งเก้าอะค่ะ สี่หนึ่งเก้า สี่เก้าหนึ่งขอฝากเลขนี้ไว้ด้วยนะคะลิงก์ด้านล่างกดด่วนเลยค่ะกดเข้ากลุ่มฟรีเข้าไปรับเลขเลยนะไม่เสียเงินนะคะ เป็นกลุ่มแนวทางเป็นกลุ่มแนวทาง ลิงก์ด้านล่างอยู่ในกลุ่มแล้วค่ะได้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะจด ถือว่าให้แล้วนะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งลอตเตอรี่ไทยหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งฝากด้วยเลขนี้ หนึ่งเก้าและเก้าหนึ่งลอตเตอรี่ลอตเตอรี่หนึ่งเก้าและเก้าหนึ่ง สี่หนึ่งเก้า สี่เก้าหนึ่งอยากจะ อันไหนได้หมดสี่หนึ่งเก้า สี่เก้าหนึ่งได้หมดเลยแม่แม่ โอเคนะสี่หนึ่งเก้า สี่เก้าหนึ่งลิงก์ด้านล่าง ขอฝากเลขนี้ไว้ด้วยสี่หนึ่งเก้า สี่เก้าหนึ่งแล้วแต่ตามใจชอบ อันนี้ถือว่าแบบ เป็นแบบ exclusive เลยนะเพราะเจ เพราะแบบคิดอะไรได้ก็พูด นะคะว่า หนึ่งเก้าชอบหนึ่งเก้างวดนี้นะคะแต่ว่า เอาไปตัวเดียวก่อนอันอีกแล้วหรอไม่เกี่ยวกับฉันฉันให้ซื้อลอตเตอรี่ค่ะใครจะอั้นจะเอิ้นแล้วแต่จะอั้นจะอู้จะอี้ไม่รู้ค่ะจะอู้จะอี้บ่ได้กา เออ นะคะสี่หนึ่งเก้า สี่เก้าหนึ่ง นะคะถือว่าให้แล้วนะสี่หนึ่งเก้า สี่เก้าหนึ่งนะคะ ตัดเล่นหนึ่งเก้า ตัดเล่นหนึ่งเก้าเด้ง ตัดเล่นหนึ่งเก้าเด้ง ลอตเตอรี่นะคะ เจ้นุ๊กไม่สนับสนุนให้คนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะ สนับสนุนให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อเลยค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสลากดิจิตอลหรือกองสลากพลัสหาซื้อได้เลยนะคะ เจ๊ซื้ออยู่สองที่นะคะสลาก สลากดิจิตอลกับกองสลากพลัสนะคะ เจ๊ซื้ออยู่สองที่ก่อนอันนี้เป็นมังกรฟ้าแต่มังกรฟ้า มีปัญหาก็เลยไม่ได้ซื้อมังกรฟ้าแล้ว